ก็มาถึงขนาดนี้แล้วตั้งแต่วันแรกจนวันเนี้ย
เราซ้อมกันมาอย่างดีครับวันนี้ ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครเราต้องได้แชมป์ครับ
ยังไงสุดท้ายแล้วครับวันนี้เป้าหมายของเราครับคือแชมป์เท่านั้นครับวันนี้เราจะได้แชมป์ EAC
แต่เซฟก็ถือเป็น young blood ของไทยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง
น่าจะอยู่มหาวิทยาลัยปี 1 ปี 2 เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาคว้าแชมป์ EACC ครั้งนี้ได้จะเป็นครั้งที่ 2 ของเขาด้วยครับ
เรียบร้อย
จบเกมครับ MS ชลบุรีครับคว้าแชมป์ EA Champions ครับ 2020 ไปครองครับ
ครับโอ้โหอย่างสุดยอดเลยนะ
ใช่ครับ
เกมนี้ไม่ต้องเล่น
คอแห้งคอแห้งรู้สึกดี ก็ น้องเล่นอันนี้ละคอแห้งคอแห้ง เชียร์เพื่อนยังเหนื่อยไปเล่นเอง
เป็นฟอร์มที่สุดยอดครับของคูเซฟอีกหนึ่งวันครับ เล่นแล้วผมนั่งชมอย่างเดียวเลยข้างหลังก็ดีทำอะไรก็ดีหมด ต้องให้น้องเขาครับแล้วก็พวกเราทำได้แล้วครับทั้งทีมวันนี้ก็ จากจะตกรอบแรกครับจนสุดท้ายเราคว้าแชมป์ได้ครับ
ดีใจมากพี่แต่ถ้วยหนักมากครับปวดแขนแล้วตอนนี้ แต่ถ้าให้ปวดแขนนี้ทุกตัวก็ยอมผมจะไปทำกล้ามแล้วจะยกถ้วยบ่อย
ปีหน้าอีกไหมปีหน้าอีกไหม
เอาแน่พี่ ยังไงก็ต้องเอาได้ครับ ครับผมครับ